สวัสดีครับวันนี้เราก็ได้สว่านมารีวิวนะครับคือเราจะซื้อ ครั้งก่อนที่เราทำคลิปไปนะครับคือเราทำคลิปดอกสว่านนะครับก็คือ ตัวนี้นะครับที่เราทำคลิปไปตอนแรกแต่เราไม่มีตัวสว่านนะครับนี่ตอนนี้เราก็ได้สั่งดอกสว่านมาแล้วสั่ง ดอกสว่านมีอยู่แล้วสั่งตัวสว่านมาเพื่อเราจะได้เทสนะครับว่า เวลาเราเจอพวกลายปริ้นขาดนะครับเราปกติเราใช้คัตเตอร์ตัดนะครับตอนนี้เราจะใช้สว่านเจียเลยเนาะโอเคเดี๋ยวเราลองมา ดูสว่านที่เราสั่งมาก่อนดีกว่านะครับก็จะได้รีวิวไปในตัวเลยว่าสว่านเขาดีหรือเปล่านะครับ ไม่รู้ว่าจะใช้ดีอย่างที่เราจะคิดไว้หรือเปล่านะอันนี้ก็ เพิ่งมาเลยยังไม่ได้แกะกล่องเลยนะครับเอามาทำคลิปซะเลย ก็จะได้มีคลิปมีคอนเทนต์ไปเลยนะครับผม โอเคก็มาแกะดูกันเป็น สว่านยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้นะครับเราซื้อมาจากใน <laughs> ซื้อมาจากใน เว็บไซต์ แอป Lazada นะครับก็เดี๋ยวเรามาลองเทสกัน นี่เลยก็เป็นสว่าน DC นะครับคือราคาก็ไม่แพงนะครับประมาณสัก200กว่าบาทนะ สินค้าเดี๋ยวนี้ถูกนะครับให้เรามีเงิน 300-400 มาทำเองยังทำไม่ได้เลยนะครับ โอเคแต่ในเซตของเขาเนี่ยมันก็จะมีดอกสว่านมาให้อยู่แล้วนะครับระดับหนึ่งเห็นไหมครับก็มีดอกสว่านแล้วก็มีตัวสว่าน อุ้ยโอ้ อ๋อเขามี3ระดับนะครับก็คือสว่านเขา มีความแรงอยู่เลยเบอร์1เบอร์2เบอร์3นะครับเห็นไหมครับ เบอร์1กดเบอร์1มันก็จะมีไฟติดนะครับแล้วก็เบอร์2แล้วก็เบอร์3โอเคนะครับ ราคา200กว่าบาทถึง300กว่าบาทนะถือว่าคุ้มนะครับกำลังไฟ output DC เขาอยู่ที่ 3.6 โวลต์นะครับ ก็คือใช้ กำลังไฟ5วัตต์ <laughs> ไม่น่ากินไฟนะครับเขาก็จะมีสายชาร์จมาให้ด้วยนะครับอันนี้เป็นสายชาร์จน่าจะใช้สายชาร์จเดียวกับตัวอะแดปเตอร์ของนี่เลยนะครับของโทรศัพท์เลย โอเคเดี๋ยวเราจะมาลองรีวิวดูนะครับว่า มันเหมาะแก่งานเราหรือเปล่าแต่เท่าที่ดูก็น่าจะเหมาะแก่งานเรานะครับก็น่าจะโอเคเลย เขามีคู่มือมาให้ด้วยนะครับอันนี้คือคู่มือ นี่คู่มือนะครับ ก็คำแนะนำในการใช้เข็มเจียก็คือโดยมากแล้วเราก็ขี้เกียจอ่านคู่มือนะครับเราก็เทสงานเลยอันนี้ก็จะเป็นดอกสว่านที่เขาให้มานะครับเรามาดูกันเขาให้อะไรมาบ้าง ก็ อุ้ยไม่ได้หักครับนี่ก็เหมือนเป็นแปรงปัดนะครับโอเคก็ให้แปรงปัดมาด้วยนะก็โอเคอยู่นะครับ นี่พอดีเรามันเป็นแบบนี้นะครับ ขันแบบไหนเนี่ยเราก็ไม่เคยขันด้วยนะครับโอเคเรามาดูกัน นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นก็โอเคเลยนะครับเนี่ยเราตอนแรกเราน่าจะซื้อแบบนี้แต่แรกเนาะไปซื้อดอกแยกๆ <laughs> เสียตังค์นะก็200กว่าบาทกันนะเบ็ดเสร็จชุดนี้ก็ประมาณ500-600นะครับรวมทั้งชุดก็ค่อนข้างโอเคนะครับมีกระดาษทรายมาให้ด้วยนะครับ โอ้นี่มีแปรงลวดด้วยนะครับก็ โอเคนะครับมีขนาดปรับมีขนาดหัวมาให้ด้วยนะครับว่าพอเราใช้ดอกใหญ่หรือดอกเล็กเนี่ยเขาก็จะมีขนาดไซส์มาให้เรานะครับก็คือเราสามารถ ปรับระดับได้นะเองโอเคเดี๋ยวเรามาลอง test กันดูแล้วกันนะครับว่า มันแกะยังไงก็มาดูกันหน่อยเห็นไหมครับ ก็ใส่ดอกยังไงเนี่ยก็คือ ก็น่าจะจิ้มไปเลยมั้งครับโอเคเรามาลอง น่าจะใส่ไปเลยนะโอ้ใส่ไปเลยแล้วเราก็น่าจะต้องหมุนเข้าเนาะเท่าที่ดูจากดีไซน์เขา ไม่เห็นหมุนเลยครับ โอ้ได้แล้วเห็นไหมครับอ๋อนี่ครับเขามีตัวล็อกไว้ด้วยเวลา เราหมุนนะครับมันตามใช่ไหมครับเราก็กดตัวนี้ กดตัวนี้นะครับผม กดตัวนี้โอ้กล้องตัวนี้แล้วก็หมุนเห็นไหมครับมันก็จะไม่ตามเห็นไหมครับมันก็จะล็อกเหมือนสว่านคล้ายๆคล้ายๆสว่านทั่วไปเนาะ เวลาเราถอดเราก็ดึงออกนะครับเราก็กดตัวสลัก เวลาใส่ก็กดอย่างนี้ ให้แน่นแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาลองเจียชิ้นงานดูนะครับ <laughs> คัตเตอร์เราก็จะได้ไม่ต้องใช้แล้วนะครับ โอเคดอกสว่านเขาก็ให้มาระดับหนึ่งถือว่าค่อนข้างจะโอเคอยู่นะครับเป็นสว่าน ใช้ได้เลยนะดูจากเนื้องานราคา200กว่าบาทเอง250 260 บาทเองครับถือว่าค่อนข้างโอเคนะถูกมากเลย โอเค ถ้าเกิดว่าใครที่ทำงานซ่อมเนี่ยนะครับที่ ทำงานซ่อมแล้วอยากมันมีเมนบอร์ดไหมอย่างเงี้ยเราปกติเราใช้คัตเตอร์ตัดนะครับเพราะเราไม่ค่อยได้จำเป็นเท่าไหร่แต่ตอนนี้เราคิดว่าเราจำเป็นละงานเราค่อนข้างเยอะเราต้องมีเครื่องมือทุ่นแรงครับอันนี้คือเหมือนประมาณเครื่องมือทุ่นแรง โอเคเดี๋ยวเราจะลองเอาบอร์ดมาลองเจียกันนะครับว่ามันจะได้ผลอย่างที่เราคิดไว้ไหม โอเคอันนี้ก็เป็นบอร์ดอะไรนะครับที่มันมีลายปริ้นขาดที่ประมาณว่ามันก็จะมีชั้น layer เห็นไหมครับ มันก็จะมีชั้น layer อยู่นะครับเราจะมาเจียให้มันเฉียงๆเพื่อเราตัดชั้น layer เดี๋ยวเรามาลองเจียงานดูก่อนแล้วกันนะครับ ว่า เอาสักลองดูก่อนนะว่า หัว ของเขาเนี่ย มันจะไปเร็วไหมโอเคเดี๋ยวมาลองดูก่อนแล้วกันนะครับ โอ้แต่แรงมากเลยนะครับเนี่ย เดี๋ยวเราลองอันนี้เราลอง test งานก่อนนะครับว่าถ้าเราลองเคลียร์ตรงชั้น layer มัน จะตัดได้ดีไหมครับแต่เบอร์หนึ่งรู้สึกว่า ก็พอได้อยู่นะครับเบอร์หนึ่ง แต่รู้สึกจะช้าไปนะครับขอเบอร์สองแล้วกัน โอ้โอเคนะครับโอเคอยู่ โอ้ แต่รู้สึกว่าดอกหลุดนะครับดอกหลวมออกมาเลย อาจจะแรงสั่นสะเทือนเยอะนะครับเดี๋ยวเราลองใส่ใหม่ กดล็อกเหมือนเดิมนะครับกดล็อกเหมือนเดิม ล็อกให้แน่นนะครับคีย์พอมันคลายนะครับ ก็ดูหัวแล้วก็ มันก็สึกๆนิดๆนะครับแต่ก็พอได้อยู่เดี๋ยวเรามาลองดูกันแล้วกันนะครับว่ามัน โอเคนะครับเอาใหม่ เบอร์หนึ่งก็พอครับเบอร์สองอาจจะแรงไป โอเคก็ดูจากหัวก็สึกไปนิดๆนะครับสึกค่อนข้างก็เยอะอยู่เหมือนกันเนาะแต่ก็พอได้อยู่นะครับ โอเคก็เดี๋ยวเรามาดูเนื้องานเดี๋ยวเราเคาะมัน เรามาดูเนื้องานนี้ก็เท่าที่ดูก็ค่อนข้างจะโอเคนะครับถ้าดีก็ต้องส่องกล้องดูแต่ก็ดีกว่าคัตเตอร์นะครับมันก็ทำให้หน้าสัมผัสเรียบแต่ผมว่ามันก็ต้องอาจจะเวลาเจียเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาในการเจียนิดนึงแต่มันก็ตัดชั้น layer พอได้อยู่นะครับก็คือน่าจะดีกว่าคัตเตอร์หน่อย และมันก็สามารถดูจากทรงงานแล้วเนี่ยดูจากงานแล้วครับมันก็สามารถเก็บงานได้ค่อนข้างจะละเอียดอยู่นะครับก็ค่อนข้างจะโอเคก็น่าจะใช้งานได้ดีอยู่นะครับ ก็โดยรวมแล้ว ก็ดีนะครับดีครับคุ้มกับราคาของเขาที่เขาให้มานะครับดูจากเนื้องานที่เราเจียก็ค่อนข้างจะโอเคอยู่นะครับก็ ตัดแนวชั้น layer ได้อยู่นะครับกล้องก็ต้องพยายามซูมนิดนึงเห็นนะครับมันพยายามปรับโฟกัส โอเค ก็โดยรวมแล้วก็เหมาะแก่สมแก่ราคาของเขานะครับก็คือ งาน ก็โอเคอยู่นะครับเหมาะแก่ราคาในการใช้งานนะครับก็ถือว่าคุ้มเงินที่เราซื้อมันยังไงก็คุ้มนะครับราคาแค่ 200-300 กว่าบาทเอง ก็โอเคคลิปนี้เป็นคลิปรีวิวของสว่าน DC หรือว่าใครอยากจะซื้อไปเจียหรือ ไปแกะสลักอะไรก็ได้นะครับเพราะว่าเขาออกแบบมาให้เหมือนประมาณว่าเหมือนแกะสลักอยู่แล้วเนาะแกะสลัก แกะสลักชิ้นไม้นะครับ แล้วดีนะครับเขาให้ดอกสว่านมาให้ด้วยนะครับ เขาให้ดอกสว่านมาให้ด้วย ก็ถือว่าโดยรวมแล้วก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ใช้งานได้น่าจะโอเคเลยล่ะ มีกระดาษตรงกระดาษทรายมาให้ด้วย โอเค คลิปนี้ก็น่าจะเป็นคลิปแนะนำสำหรับคนที่ต้องการซื้อสว่าน DC หรือเป็นการคลิปรีวิวสว่าน DC มือเป็นแกะสว่านแกะสลักนะครับ เอาไว้เจียชิ้นงานได้ดีนะครับ โอเค ไว้เจอกับคลิปงานซ่อมในคลิปต่อไปแล้วกันนะครับ อันนี้เป็นคลิปแนะนำนะครับ ใครที่เพิ่งเข้ามาดูก็ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับ หรือคนที่เป็น FC เราเข้ามาดูก็ กดไลค์ให้ด้วยก็ดีนะครับ ถ้าแชร์ด้วยก็จะดีมาก โอเค ไว้เจอกับคลิปต่อไปแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ